7 เหตุผลที่ทำให้ทุกคนตกหลุมรักตัวละครชเวมูจินในซีรีส์เรื่อง My Name กระแสตอนนี้หยุดไม่อยู่จริงๆ ก็คงจะเป็นมาเฟียสุดหล่อชเวมูจิน ที่รับบทโดยพัคฮีซุนในซีรีส์เรื่อง My Name ใครๆก็ต่างยกย่องให้เป็น daddy คนล่าสุดที่ถึงร้ายยังไงก็รักนะ ด้วยบทบาทมาเฟียที่ cool เท่แบบมีเสน่ห์จนฉุดไม่อยู่ เรียกได้ว่าเป็นตัวร้ายที่มีแฟนคลับตามเชียร์เยอะมาก ซึ่งแอดเองก็คือหนึ่งในนั้นเหมือนกันนะคะ Top Star วันนี้เราเลยจะมาบอก 7 เหตุผลที่ทำให้ทุกคนเนี่ยตกหลุมรักตัวละครตัวนี้กัน จะมีอะไรกันบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 ความนิ่งเท่ที่ดูดีและมีเสน่ห์ คนอะไรจะดูนิ่งดู cool ได้มีเสน่ห์สมเป็นประธานแก๊งดงชอนขนาดนี้ ไม่ว่าจะสถานการณ์ไหนนะคะ ชเวมูจินก็ไม่เคยแสดงความกลัวออกมาให้เห็นเลยสักนิด ขนาดโดนแทงจนได้รับบาดเจ็บสาหัสขนาดนั้นเขายังไม่แสดงความกลัวตายเลยด้วยซ้ำ แล้วด้วยท่าทางที่ดูนิ่งเท่ร้ายกาจอยู่ตลอดเวลาบวกกับความอ่อนโยนภายใต้จิตใจลึกๆของเขานั้น ใครเห็นก็ต้องมีแอบหวั่นๆหัวหน้ามาเฟียคนนี้บ้างแหละค่ะ ข้อที่ 2 ความเลือดเย็นร้ายลึกแสนสุขุม ความร้ายของชเวมูจินนั้นบอกเลยว่าร้ายลึกเลือดเย็นแบบสุขุมสุดๆ ทั้งๆที่เป็นคนฆ่าพ่อของยูจีอุนแท้ๆ แต่ก็ยังหลอกให้เธอเนี่ยไปฆ่าหัวหน้าตำรวจชากีโฮเพื่อนสนิทของพ่อเธอได้โดยที่ยูจีอุนเนี่ยไม่ระแคะระคายเคืองเลย แถมชเวมูจินก็ไม่รู้สึกอะไรกับสิ่งที่ทำลงไป เรียกได้ว่าร้ายแบบเลือดเย็นมาก แถมตอนหลังที่ยูจีอุนได้รู้ความจริง เขาก็ส่งลูกน้องออกไปฆ่าเธอทันที ถึงแม้ในใจเนี่ยเขาก็ยังแอบหน่วงๆกับเธอก็ตาม แต่เขาก็ไม่ลังเลใดๆเลย ข้อที่ 3 ความแน่นแฟ้นในมิตรภาพ หลายคนที่ดูแล้วจะรู้เลยนะคะว่าชเวมูจินเนี่ยศรัทธาในเพื่อนฝูงมาก่อน โดยเฉพาะคนสนิทอย่างยุนดองฮุน เรียกได้ว่าเป็นมิตรภาพที่ชเวมูจินเนี่ยตามหาเลยก็ว่าได้ เขาเนี่ยยกให้ดองฮุนเป็นมือขวาคนสนิทที่สุด แต่มาวันหนึ่งเมื่อเขาโดนแทงข้างหลังจากเพื่อนที่สนิทที่สุด นั่นก็ทำให้เขาเปลี่ยนจากมิตรภาพเป็นความแค้นได้อย่างขั้นสุด ถ้าไม่เกิดการหักหลังเนี่ยเราคงจะได้เห็นชเวมูจินในอีกมุมหนึ่งที่แสดงออกให้เห็นถึงมิตรแท้ได้อย่างแน่นอนค่ะ ข้อที่ 4 ความแน่วแน่และไม่ลังเล การตัดสินใจอะไรบางอย่างที่บาดลึกสุดหัวใจเป็นใครก็ต้องมีลังเลกันบ้าง แต่ชเวมูจินเขาไม่เคยลังเลกับสิ่งที่เขาจะลงมือทำเลย แต่กลับตรงกันข้าม เขาเลือกที่จะลงมือเองอย่างไม่ลังเลด้วยซ้ำ อย่างโดคังแจหรือคนอื่นๆที่ทำผิดต่อเขานั้น เขาก็ไม่เลือกที่จะให้โอกาสกับคนที่คิดทรยศต่อแก๊งเขาเลย แต่เลือกที่จะจบชีวิตด้วยมือของเขาเอง รวมถึงพ่อยุนจีอูและยุนจีอูด้วยค่ะ ข้อที่ 5 ความเป็นใหญ่ที่ไม่ทอดทิ้ง การเป็นมาเฟียไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด ต้องระวังหน้าระวังหลังอยู่เสมอ ต้องระแวงว่าใครจะเป็นหนอนบ่อนไส้ในแก๊งหรือเปล่า แต่ถึงอย่างนั้นชเวมูจินที่เป็นหัวหน้าแก๊งมาเฟียค้ายาอันดับต้นๆ ลึกๆแล้วเขามีความอ่อนโยนให้กับลูกน้องทุกคน สังเกตได้จากฉากที่ลูกน้องถูกฆ่าตาย เขาอาลัยต่อลูกน้องทุกคน รวมถึงคนสนิทอย่างจุงแทจู เขารำลึกและจัดพิธีศพให้อย่างสมเกียรติแน่นอนว่าไม่ได้จบแค่จัดพิธีแน่นอน ใครที่ทำให้ชเวมูจินต้องเสียใจ ไม่เขาหรือใครก็ต้องตายกันไปข้างหนึ่งค่ะข้อที่ 6 ความโหดเหี้ยมดั่งปีศาจร้าย การหลอกใช้ยูจีอุนก็ว่าโหดร้ายพอแล้ว แต่ที่โหดกว่านั้นก็คือการฆ่าคนที่เธอรักต่อหน้าถึง2ครั้งด้วยกัน นั่นก็คือพ่อของเธอและจอห์นพิวโด ตำรวจหนุ่มที่เพิ่งจะพบรักกันไม่นาน ซึ่งในฉากนั้นชเวมูจินมีโอกาสที่จะฆ่าทั้งสองได้อย่างง่ายดาย แต่เขากลับเลือกที่จะฆ่าแฟนหนุ่มของเธอตายลงต่อหน้าต่อตา แบบนี้เรียกว่าเป็นการฆ่ายูจีอุนแบบตายทั้งเป็นชัดๆ เรียกได้ว่าความโหดเหี้ยมเนี้ยดั่งปีศาจของจริงเลยค่ะมาถึงข้อสุดท้ายกันแล้วนะคะ นั่นก็คือข้อที่ 7 ความหล่อเท่ที่ดูสะอาดเนียบตั้งแต่หัวจรดเท้า ถึงจะเป็นมาเฟียแต่บอกเลยว่าแต่งตัวดูดีกว่านักธุรกิจบางคนซะอีก ด้วยความที่ชเวมูจินต้องเปิดธุรกิจบังหน้า การแต่งตัวของเขาเลยต้องหล่อเนียบเป็นธรรมดา ไม่มีฉากไหนที่ไม่ใส่สูทเลยสักนิด แม้ตอนบวกกับแก๊งอื่นๆด้วย นี่ถ้าไม่นับว่าเขาต้องแฝงตัว เขาก็เลือกที่จะใส่สูทผูกไทสมกับเป็นประธานแก๊งดงชอนจริงๆนี่ก็เป็น 7 เหตุผลง่ายๆที่ทำให้ใครๆต่างหลงรักในตัวละครที่ชื่อว่าชเวมูจิน แล้วเพื่อนๆล่ะคะชื่นชอบตัวละครนี้เพราะอะไร ลองคอมเมนต์กันมาได้นะคะ ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
โดกังใจอยู่ที่ไหน โดกังใจอยู่ที่ไหน?